คนนี้นั่นนะ ร้านกาแฟเสีย เปิดหรือเปล่าร้านเนี่ย
มันเปิดอยู่แล้วแม่ เอ้า
อะไร
เอ้าทำไมล้มอ่ะ
อะไรลง อะไรลง
เอ้ามันงงอะไรวะ เดี๋ยวเข้าไปจอดกันอะไรวะ
มอไซค์มันล้มเองไม่เกี่ยวกันเหรอ
เกี่ยวอะไรมันตามหลังมา
ไม่ได้ตามไม่ได้ตามเลยมันเกี่ยวเหรอ
งงอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไร